ในวันพักผ่อนของใครหลายคน ตลาดน้ำอัมพวา คือจุดหมายปลายทางที่ต้องมา ตลาดน้ำที่มีอายุมากกว่า100 ปีของจังหวัดสมุทรสงคราม เราจะพากันร่องเรือสัมผัสวิถีชีวิตริมคลอง ในตลาดน้ำอันดับต้นๆของประเทศไทย ใกล้กรุงเทพมหานครค่ะ ทริปนี้จะพาคุณเที่ยวทางน้ำชมวาฬบรูด้า ขากลับเราจะแวะทำบุญ ร่องเรือไหว้พระ ชมวิถีชีวิตริมคลองอัมพวา เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ให้เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พามาที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ จังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตและชุมชนหลากหลายมาก หลายท่านอาจจะได้เคยมาเที่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวทริปท่องเที่ยวทางน้ำค่ะ ซึ่งมีความหลากหลายและความน่าสนใจรออยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล แวะชิมอาหารอร่อยๆและไปดูวาฬบรูด้ากันที่ปากอ่าวปิดท้ายด้วยการชิมช็อปก่อนกลับบ้านกันจะเป็นอย่างไรไปกันค่ะ
พวกเราตื่นแต่เช้ามุ่งหน้าปากอ่าวแม่กลองร่องเรือไปไกลทะเลโพ้นตามหาวาฬบรูด้าที่โผล่มาหากินเหนือน้ำอวดโฉมบริเวณปากอ่าวแม่กลองในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เขาว่าอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งมากนัก พวกเราใช้เวลาเดินทางชั่วโมงเศษ ผู้เชี่ยวชาญทางเรือบอกกับเราว่าให้ทอดสายตามองออกไปไกลเพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติมาสะดุดสายตา ไม่นานพวกเราก็เห็นน้ำกระจายฟูฟ่องเหนือพื้นน้ำเงาตะคุ่มดำๆแต่ไกล เรือสปีดโบ๊ทชมวาฬจากชมวาฬทราเวลพาพวกเราพุ่งเข้าหาพิกัดทันที และแล้วก็สมกับการรอคอย นั่นไง วาฬบรูด้าตัวใหญ่และตัวเล็ก สองแม่ลูกกำลังเล่นน้ำและไล่ล่าเหยื่อด้วยการโผล่เหนือน้ำมาอวดสายตาให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ unseen นี้ไว้ได้อย่างสวยงาม บอกเลย ว้าวสุดๆ ขากลับแวะไหว้พระทำบุญที่วัดบางกระพ้อมสมุทรสงคราม วัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สักการะหลวงพ่อคงพระเกจิชื่อดังที่ชาวสมุทรสงครามเคารพนับถืออย่างมาก ท่านมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นับถือของชาวบ้านเช่นกัน อย่างหลวงพ่อแช่ม แล้วหลวงพ่อแช่มก็มีลูกศิษย์ก็คือหลวงพ่อเนื่อง เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนั่นเองค่ะ เรือแวะจอดเทียบท่าวัดจุฬามณี หนึ่งในวัดดังที่มีผู้มีจิตศรัทธาเดินทางไปสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณอย่างเนืองแน่น ถือเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองแม่กลองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งคลองอัมพวาต่อเนื่องกับคลองผีหลอก สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยา กำนันบางช้างได้ขออาราธนาพระอาจารย์แช่มโสรสซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดบางกระพร้อมตำบลอัมพวามาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดจุฬามณีที่นี่ และได้บูรณะวัดใหม่ทำให้วัดจุฬามณีกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน ล่องเรือแวะชมอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานร.2ในอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม อาคารทรงไทยที่ตั้งตระหง่านและแบ่งเป็นส่วนต่างๆให้ได้ชม อุทยานร.2ยังเป็นสถานที่ที่มีความร่มรื่นเหมาะสำหรับเข้าไปเยี่ยมชมในบรรยากาศแบบไทยๆที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ อุทยานเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกวัน ยกเว้นวันพุธค่ะ
ตอนนี้นะคะก็พามาชมที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ค่ะ
หรืออุทยานร.2นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องนุ้ยก็จะพาเราไปชม สถาน
อ่า
จุดต่างๆของอุทยาน
ค่ะ ก็ในอุทยานร2นะคะจะมีเรือนไทยนะคะที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะให้ขึ้นชมทั้งหมด3เรือนด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรือนหลังแรกที่เราจะไปถึงนะคะจะเป็นเรือนไทยหมู่9หลังค่ะจะมีชื่อเรือนว่าเรือนอาวุธสร้างนะคะ
อืม
แต่ว่าเราจะจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่2นะคะสาเหตุที่เราตั้งชื่อเรือนว่าเรือนอาวุธสร้างเนื่องจากว่าอาจารย์อาวุธเงินชูกลิ่นท่านเป็นผู้ออกแบบเรือนไทยหลังนี้นะคะกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็เลยพระราชทานนามชื่อเรือนว่าเรือนอาวุธสร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่อาจารย์อาวุธเงินชูกลิ่นค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบนกันนะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอมาถึงเรือนอาวุธสร้างนะคะก่อนที่เราจะขึ้นไปชมด้านบนนะคะจุดนี้ค่ะก็จะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะทางนี้เราก็จะมีมาตรการคือ
อืม
เป็น social distancing นะคะก็จะมีจุดแอลกอฮอล์นะคะให้นักท่องเที่ยวได้ล้างมือก่อนที่จะขึ้นชมด้านบนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านในอุทยานร2นะคะได้รับการฉีดวัคซีนทุกท่านแล้วส่วนตัวนุ้ยเอง5เข็มแล้วค่ะปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ ห้าเข็ม
ค่ะขออนุญาตนะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราขึ้นชมด้านบนนะคะ เรือนนี้ค่ะอย่างที่เรียนไปนะคะว่าจะเป็นอาคารเรือนไทยหมู่9หลังนะคะแต่ว่าเรือนนี้ค่ะจะเป็นเรือนไทยประยุกต์แล้วนะคะเนื่องจากว่าวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเรือนนี้ค่ะหลักๆก็คือจะเป็นเรือนปูนนะคะแล้วก็จะมีโครงเหล็กค่ะเนื่องจากว่ากรมสมเด็จพระเทพค่ะพระองค์ท่านเป็นองค์ประธานมูลนิธินะคะพระองค์ท่านทรงมีพระดำริว่าอยากจะประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างนะคะแล้วก็ให้ตัวเรือนเนี่ยมั่นคงแข็งแรงเหมาะสมกับการใช้งานค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนจาก
อืม อืม
เรือนไทยที่เป็นไม้นะคะมาเป็นเรือนปูนค่ะ
อ๋อ
ห้องแรกเลยค่ะห้องนี้นะคะก็ จะประดิษฐานพระบรมรูปของรัชกาลรัชกาลที่2ค่ะด้านหน้าเลยค่ะด้านนี้ก็จะเป็นพระบรมรูปพระองค์ท่านนะคะจะเป็นลักษณะแค่ครึ่งองค์นะคะแต่ถ้าที่วัดอัมพวันนะคะจะประดิษฐานอนุสาวรีย์พระองค์ท่านก็คือลักษณะเต็มองค์แล้วก็อยู่กลางแจ้งนะคะ
อืม เต็ม
ส่วนด้านหน้านะคะอันนี้จะเป็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะจะเป็นตราพระราชลัญจกรพระองค์ท่านค่ะเป็นรูปครุฑยุดนาคนะคะมีที่มาจากพระองค์ท่านทรงมีพระนามเดิมว่าฉิมค่ะฉิมในที่นี้เราเปรียบเป็นวิมานฉิมพลีเป็นที่อยู่ของพระยาครุฑนะคะ
อืม อืมค่ะ
ตราประจำพระองค์ท่านจึงเป็นรูปครุฑยุดนาคค่ะ ส่วนด้านซ้ายนะคะเราก็จะจำลองเป็นพระราชวังเดิมนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ท่านเนี่ยตอนเป็น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรนะคะรัชกาลที่1โปรดให้พระองค์ท่านไปประทับที่พระราชวังเดิมค่ะ
อ๋อ
ค่ะใช้คำว่าพระราชวังเดิมก็คือเดิมเนี่ย
พื้นที่
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะพระองค์ท่านประทับนะคะแต่พอเปลี่ยนรัชกาลนะคะ พอรัชกาลรัชกาลที่2ขึ้นเป็น เจ้าฟ้านะคะรัชกาลที่1ก็เลยโปรดให้มาประทับที่พระราชวังเดิมค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะที่เราเห็นเป็นภาพวาดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลวดลายนะคะจำลองพระตำหนักสวนขวาค่ะซึ่งในสมัยที่พระองค์ท่านทรงครองราชย์เนี่ยค่ะโปรดให้มีการรวบรวมนะคะช่างฝีมือในแขนงต่างๆนะคะมาทำสวนขวานะคะแต่ว่าตอนนี้น่าเสียดายค่ะถูกรื้อถอนไปหมดแล้วอันนี้ก็คือเราก็เลยจำลองเป็นภาพวาดนะคะให้นักท่องเที่ยวได้ชมว่า
อ๋อ
สมัยพระองค์ท่านนะคะ
สมัยก่อนอืมค่ะ
มีการก่อสร้างในรูปแบบไหนมีลวดลายยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนกรุงศรีใช่ไหมคะแตกเนี่ยช่างเนี่ยกระจัดกระจายพระองค์ท่านก็เลยโปรดให้มีการรวบรวมช่างมา
อืม
จำลองพระตำหนักสวนขวาขึ้นค่ะ สำหรับเรือนนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
อืม
เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องพื้นนิดนึงนะคะ อาจจะมีพื้นลื่นบ้างเวลาที่มีฝนตกมีน้ำขังนะคะ
อืม
ค่ะ อย่างห้องด้านขวามือเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
เครื่องดนตรีไทยเยอะเลย
เราจะมีเครื่องดนตรีไทยจัดแสดงค่ะ เนื่องจากว่าในสมัยพระองค์ท่านเนี่ย พระองค์ท่านโปรดทางด้านศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีตศิลป์หรือว่าการแสดงนาฏศิลป์ต่างๆ
อืม
รวมถึงพระองค์ท่านเนี่ย มีเครื่องดนตรีชิ้นโปรดเลยค่ะ ก็คือซอสามสายนะคะ
คือ อ่าค่ะมีชื่อ
ใช่ ซึ่งพระองค์ท่านพระราชทานนามว่าตั้งชื่อให้ซอว่าสายฟ้าฟาดนะคะ คันซอทำจากด้ามงาเลยนะคะ เป็นงาช้างใช่ค่ะ
งาช้างแท้ๆเลย
แล้วก็ความพิเศษของ ซอสามสายของพระองค์ท่านเนี่ยค่ะ มีความพิเศษก็คือต้นมะพร้าวนะคะ เราก็จะเอากะลามะพร้าวใช่ไหมคะ มาทำเป็นกะโหลกซอ ต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะ ถูกฟ้าผ่าตายหลังจากที่พระองค์ท่านทำซอเสร็จ ในสมัยก่อนเขาจะเชื่อว่าเป็นเพราะว่าบุญญาบารมีของพระองค์ท่านนะคะ
อืม
ทำให้มะพร้าวต้นนี้ออกลูกมาให้พระองค์ท่านใช้ได้เพียงลูกเดียว แล้วก็พระองค์เดียว แล้วก็ถูกฟ้าผ่าตายค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของซอสายฟ้าฟาด
อืม เป็นที่มาของชื่อนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็น บทเพลงนะคะ เพลงบุญหลันลอยเลื่อนนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อเพลงส่วนหนึ่งใช่ค่ะ
เพลงพระราชนิพนธ์
ที่พระองค์ท่านพระราชนิพนธ์ขึ้นมาค่ะ ก็มีที่มาอีกเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
เพลงบุญหลันลอยเลื่อนนะคะ จะมี 3 ชื่อหลักๆนะคะ ว่าจะเป็นบุญหลันลอยเลื่อนสรรเสริญพระจันทร์หรือว่าทรงพระสุบินนะคะ 3 ชื่อนี้จะเป็นเพลงเพลงเดียวกัน
อืม
มีที่มาจากพระองค์ท่านทรงพระสุบินหรือว่าฝันนั่นเองค่ะ ว่าได้เสด็จไปในสถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนเดินชมสวนพันไม้สวยงามนะคะพร้อมกันนั้นพระองค์ท่านก็ได้ทอดพระเนตรเห็นพระจันทร์กลมโตสว่างไสวเลยค่ะ
อืม
ความพิเศษคือพระจันทร์ดวงนี้ค่ะ ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาพระองค์ท่าน แล้วพระองค์ท่านก็ได้สดับก็คือได้ยินเสียงเพลงเพลงนี้ในฝัน
อ๋อก็เลยมาตั้ง
พอตื่นจากฝันนะคะ พระองค์ท่านก็เลยแต่งเพลงเพลงนี้ แล้วก็พระราชทานนาม3ชื่อด้วยกัน ทรงพระสุบิน ก็คือพระองค์ท่านฝันนะคะ บุญหลันลอยเลื่อน
อะไร
บุญหลันก็แปลว่าพระจันทร์ พระจันทร์ที่เลื่อนเข้ามาหาพระองค์ท่านนะคะ
อืม อีกชื่อเลย
แล้วก็สรรเสริญพระจันทร์ค่ะ
ชื่อเพราะทางนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถหลายด้านนะคะ จากอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีเหล่านี้นะคะ ทุกๆวันเสาร์ 9 โมงเช้าถึงเที่ยง เราจะมีน้องๆยุวศิลปินโครงการของมูลนิธิร2นี่แหละค่ะ มาฝึกซ้อมดนตรีไทยกันค่ะ เป็นการส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่นะคะ ศิลปวัฒนธรรมให้กับน้องๆในจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม ก็ทุกวันเสาร์มาชมได้ใช่ไหมคะ
ทุกวันเสาร์ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าปีนี้เนี่ยเรางดการเรียนการสอนเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19
ของ
ค่ะ ปีหน้านะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเปิดรับสมัครแล้วก็เรียนตามปกติค่ะ
อ๋อค่ะ
ห้องถัดไปค่ะจะจำลองเป็น ผลงานฝีพระหัตถ์ทางด้านงานช่างของพระองค์ท่านนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมกันว่ามีอะไรบ้าง ค่ะอย่างที่เรียนนะคะว่าห้องนี้จะจำลองเป็นผลงานฝีพระหัตถ์ทางด้านงานช่างของรัชกาลรัชกาลที่2นะคะเข้ามาเลยด้านนี้ค่ะก็จะจำลองนะคะเป็นเศียรของพระยารักน้อยแล้วก็พระยารักใหญ่นะคะในสมัยพระองค์ท่านก็จะมีการเชิดหุ่นค่ะถ้าเปรียบเทียบในสมัยก็ลักษณะคล้ายๆหุ่นกระบอกแต่ว่าในตอนนั้นอันนี้ค่ะก็คือแสดงในวังเราก็จะเรียกว่าเป็นหัวหุ่นหลวงนั่นเองค่ะส่วนด้านหลังนะคะอันนี้จะจำลองนะคะเป็นบานประตูนะคะวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะซึ่งเป็นผลงานการแกะสลักของรัชกาลรัชกาลที่2เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม อ๋อ
ร่วมกับ ช่างหลวงนะคะซึ่งได้รับคำชมนะคะว่า เป็นงานแกะสลักที่วิจิตรสวยงามแล้วก็เสมือนจริงมีมิตินะคะ แต่ว่าสองฝั่งที่ไม่เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะถูกไฟไหม้แล้วก็เก็บกู้คืนมาได้ในสภาพนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วความสวยงามเหมือนกันนะคะทั้งสองฝั่งใช่ค่ะ
เหมือนกันอืม เกิดความเสียหายอยู่ที่วัดสุทัศน์นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะจะถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแล้วค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้ค่ะอันนี้เราก็จะจำลองมาให้เห็นเป็น ลวดลายเบญจรงค์นะคะในสมัยพระองค์ท่านเนี่ยมีการออกแบบลายเบญจรงค์นะคะแล้วก็สั่งไปทำที่ประเทศจีนค่ะเพราะเรามีการติดต่อค้าขายกับประเทศจีนใน
อืม อ๋อ ค่ะ
เมืองไทยในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการทำเครื่องเบญจรงค์นะคะต้องสั่งทำที่จีนเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยค่ะเบญจรงค์ก็คือเบญจก็คือ5 รงค์ก็คือสีนะคะ5สีในสมัยพระองค์ท่านเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นดำแดงขาวเขียวเหลืองนะคะแล้วก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมีการอาจจะเรียกว่าเบญจรงค์ลายน้ำทองก็คือใช้ทองคำเนี่ยค่ะผสมไปในลวดลายเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ
อันนี้ ห้า ทองคำแท้ๆอืม
อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะก็อันนี้จะจำลองเป็นพระปรางวัดอรุณนะคะซึ่งวัดอรุณเนี่ยก็จะมีความสำคัญกับพระองค์ท่านก็คือจะเป็นวัดประจำรัชกาลพระองค์ท่านนั่นเองค่ะใต้พระปรางวัดอรุณก็จะมีพระสรีรังคารพระองค์ท่านหรือว่าพระอัฐิของพระองค์ท่านเนี่ยแหละค่ะบรรจุอยู่
เคยไปเที่ยว
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมผลงานฝีพระหัตถ์อีกแบบหนึ่งนะคะของพระองค์ท่านค่ะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับตู้ละครในบทพระราชนิพนธ์ค่ะห้องนี้นะคะเราก็จะจัดแสดงเป็นจำลองตู้ละครในบทพระราชนิพนธ์พระองค์ท่านนะคะส่วนชิ้นนี้ค่ะชิ้นใหญ่อันนี้จะเป็นเรื่องโหรวิชัยคาวีนะคะอันนี้จะเป็นผ้าปัก นะคะใช้ไหมนะคะ
เป็นผ้าเหรอคะ
เราเรียกว่าเส้นไหมน้อยนะคะ
อืม
ใช้ผู้ปัก6ท่านนะคะใช้เวลาในการปัก2ปีค่ะผู้ปักเนี่ยจะเป็น เจ้าหน้าที่ของศูนย์ศิลปาชีพอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เป็นลักษณะ
ปักในเรื่องโหรวิชัยคาวีซึ่งเป็น บทพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านเช่นเดียวกันนะคะส่วนตู้ละครอีก4ตู้นะคะ ก็จะเป็นบทพระราชนิพนธ์พระองค์ท่านอย่างตู้นี้ก็จะเป็นเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
ก็คือ รามเกียรติ์ค่ะ
มณีพิชัยนะคะ อีเหนา แล้วก็สังทองค่ะค่ะส่วนในห้องนี้ค่ะเราก็จะจัดแสดงเป็นเกี่ยวกับทางด้านนาฏศิลป์นะคะก็จะจัดแสดงเป็นเสียงโขนนะคะในต่างๆแล้วก็จะมีหนังใหญ่ค่ะในสมัยของรัชกาลที่2เนี่ยค่ะการแสดงหนังใหญ่อะค่ะยังไม่มีไฟฟ้านะคะยังไม่มีการให้แสงทางแบบสปอตไลท์หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่าเหมือนสมัยนี้
เราก็จะใช้เป็นกะลามะพร้าวค่ะเผาไฟ
อ่า
นะคะแล้วก็เชิดหนังนะคะ การใช้กะลามะพร้าวเนี่ยค่ะก็จะทำให้แสงที่ออกมาเนี่ยค่ะมีความเคลื่อนไหวไม่เหมือนกับไฟฟ้าในปัจจุบันนะคะ
อืม
แล้วก็เราก็จะแบ่งเป็น หนังกลางวันแล้วก็หนังกลางคืนค่ะถ้าหนังกลางวันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ค่ะก็คือตัวหนังเนี่ยมีสีสันที่ชัดเจนแล้วก็โดดเด่น แต่ว่าถ้าหนังกลางคืนเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นหนังที่มีสีดำนะคะไม่ค่อยลงสีมากนักแต่ก็อาจจะมีการใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วแต่ตามโอกาสนะคะ
อ๋อ ตอนนั้นกลางคืน
เดี๋ยวจากจุดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมอีกเรือนหนึ่งนะคะจะจัดแสดงเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะของผู้คนสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ค่ะมาถึงเรือนนี้นะคะจะเป็นอาคารเรือนไทยหมู่5หลังนะคะจะเป็น มีชื่อเรือนว่าเรือนฤทัยสรรนะคะก็คืออาจารย์ฤทัยใจจงรักค่ะท่านเป็นผู้ออกแบบเรือนไทยหลังนี้นั่นเองค่ะกรมสมเด็จพระเทพรัตนท่านก็เลยพระราชทานนามให้ว่าเรือนฤทัยสรรค่ะจะจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
เออ อืม
ค่ะนี่ก็
เรือนนี้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเรือนไทยหมู่5หลังนะคะแต่ว่าเราจะมี นอกชานนะคะแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่กลางเรือนกลางบ้านแบบนี้ค่ะเรือนนี้ค่ะเราจะออกแบบเป็นเหมือนเรือนขุนช้าง
อืม
นะคะตามบทพระราชนิพนธ์เสภาขุนช้างขุนแผนเชิญด้านนี้ค่ะล้มนิดนึงนะคะจะเป็นตอนที่ขุนแผนเนี่ยค่ะต้องปีนเรือนมหานางวันทองซึ่งตอนนั้นเนี่ยนางวันทองมาอยู่เรือนขุนช้างแล้วตามบทพระราชนิพนธ์ก็คือโจรลงกลางชานลานดอกไม้ของขุนช้างปลูกไว้อยู่ดาษดื่นรวยรถเกสรเมื่อค่ำคืนชื่นชื่นลมชายสบายใจอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าขนาดขุนแผนเป็นผู้ชายค่ะกระโดดขึ้นมาบนเรือนนะคะเห็นต้นไม้นะคะเมื่อค่อนคืนก็คือมากลางดึกแล้วยังต้องมาชมต้นไม้บนบ้านของขุนช้างมาในห้องนี้นะคะก็
อืม
จะเหมือนเป็น หอกลางค่ะเป็นห้องใหญ่ของเรือนนะคะก็จะมีหอพระค่ะ นะคะ
อืม
มีหอพระแล้วก็ทางด้านนู้นก็จะจัดแสดงเป็นเครื่องนอนนะคะก็จะมีที่นอนหมอนมุ้งค่ะ
อืม
สมัยก่อนนี้เราก็จะเปิดโล่งใช่ไหมคะเราก็จะกางมุ้งนะคะ ถัดไปค่ะอันนี้ผู้ชายไทยก็น่าอิจฉาอีกเช่นเดียวกันค่ะไหมคะมีสีภรรยาคอยปรนนิบัติพัดวีเลยค่ะอันนี้จะเป็นลักษณะการนวดนะคะนวดครบก็คือจะมีลูกประคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัน อืม
ที่ขาดไม่ได้เห็นไหมคะเวลาอยู่ไหนจะต้องมีอยู่ข้างกายเช่นหมากค่ะเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนิยมทานหมาก
อืม ทานหมากกัน อันนี้คือ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการดูแลเด็กผู้หญิงนะคะทางด้านแรกก็คือทรงผมนะคะมัดจุกเก้าจุก
มัดจุก มัดจุก
สังเกตไหมคะว่า ผมด้านข้างเนี่ยค่ะตัดเรียบเกรียนหมดเลยแต่ว่าต้องมีผมด้านหน้านะคะคนสมัยก่อนเขาจะเชื่อว่าขวัญ
อ่า
หรือว่าง่ายๆคือกระหม่อมค่ะกระหม่อมของเด็กเนี่ยจะยังบางอยู่นะคะเขาก็จะไว้ผม
มีผมบาง
ปิดกระหม่อมไว้ค่ะเพื่อ ไม่ให้ไม่สบายไม่ให้ป่วยอะไรเงี้ยค่ะเวลาโดนอากาศโดนฝืนโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะเชื่อว่าขวัญของเด็กจะอยู่ที่กระหม่อมก็เลยจะต้องยังรักษาผมปิดกระหม่อมไว้นะคะ
อ ม อ๋อ อ่าไป นี่ไง
อันนี้ก็จะเป็นบทกล่อมเด็กนะคะก็จะมีเปลนอนนะคะมี
เปล
ผ้าอ้อมนะคะแล้วก็จะมีเครื่องบดยาค่ะอันนี้ก็จะเป็นจำลองเป็นไพลนะคะก็คือเป็นสมุนไพรสำหรับ เป็นเครื่องยาสำหรับเด็กสมัยก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงไทยในสมัยโบราณค่ะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน มีเวลาว่างนะคะก็จะเป็นงานเย็บปักถักร้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้อยมาลัยนะคะหรือว่าทำบายสีค่ะรวมถึงทำอุบะหรือว่าเครื่องแขวนตามหน้าต่างต่างๆก็คือจะใช้เป็นดอกไม้สดนะคะ
จากร้อย
ค่ะจากห้องนี้นะคะจะมีอีกห้องหนึ่งนะคะที่เชื่อมต่อกันไปก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ทางมรดกทางวัฒนธรรมอัมพวาค่ะ
ประตู
ค่ะมาถึงพิพิธภัณฑ์ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอัมพวาค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าจะจัดแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆของชุมชนริมน้ำอัมพวานะคะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการใช้เรือนะคะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีถนนไม่มีรถยนต์นะคะเวลาเราเดินทางเราก็จะใช้เรือแต่ละประเภทนะคะในการเดินทางในการประกอบอาชีพนะคะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในจุดนี้นะคะในเรือนไทยหมู่5หลังนะคะจากจุดนี้จะมีอีกหนึ่งเรือนค่ะก็คือจะเป็นจัดแสดงเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอกนะคะเดี๋ยวเราไปชมหุ่นกระบอกกันนะคะ
โอ้น่าสนใจค่ะ
เรือนนี้ค่ะก็เป็นเรือนที่เราจัดแสดงเกี่ยวกับหุ่นกระบอกไทยนะคะแล้วก็
และมีความงดงาม
จะเป็นส่วนใหญ่แล้วที่เราจัดแสดงเนี่ยก็จะเป็นหุ่นกระบอกในเรื่อง
และมีความแตกต่างในลักษณะของแต่ละประเภท โดยเน้นเป็นการอนุรักษ์ตามแบบโบราณ
พระอภัยมณีนั่นเองนะคะ
ทั้งตัวหุ่นกระบอกทางมาดัดแปลงให้หุ่นกระบอกได้ออกลีลาท่าทาง
ค่ะอย่างที่
โอเค
ตามอย่างคนร่ายรำ
เราได้ยินอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิดีทัศน์นะคะข้อมูลนะคะ
อีกทั้งยังมีการนำรูปแบบการแสดงละครนอกเข้ามาผสมผสาน
ประวัติเกี่ยวกับหุ่นกระบอกให้นักท่องเที่ยวได้ชมถ้ามีเวลานะคะก็สามารถนั่งชมได้นะคะ
อีกทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองมาสอดแทรกให้เกิดเป็นที่น่าสนใจ
แล้วส่วน
และเป็นข้อคิดให้กับผู้ชม
สองด้านเลยนะคะทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยค่ะก็จะจัดแสดงเป็น
คณะหุ่นกระบอกหุ่นรักเป็นคณะหุ่นอีกคณะหนึ่งที่ได้รับความนิยม
หุ่นกระบอกนะคะในเรื่องพระอภัยมณีนะคะก็จะมีอันนี้ค่ะ
และเป็นที่
อืมพระ
ด้านนี้
รู้จัก
อภัย
พระอภัย
กันอย่าง
มณี
มณีตัวเอกของเรานะคะ
กว้างขวาง มีการจัดการแสดงหุ่นกระบอก
พระเอกของเรา
ใช่ค่ะ
อยู่เป็นประจำ
แล้วก็จะมีอาจารย์นะคะหรือว่าพระฤาษีนะคะทางด้านนี้
บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทย
โอเค
แรกเมื่อเริ่มก่อตั้งบ้าน
ค่ะ
พระรามนี้ก็
ตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทย
อันนี้จะเป็นศรีสุวรรณนะคะแล้วก็
นายนิเวศแววสมณะเจ้าของบ้านตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทย
ทางด้านนู้นเลยค่ะจะต้องไม่มีใครไม่รู้จักนะคะนางผีเสื้อ
ต้องการให้เป็นเพียงแหล่งผลิต ตั้งแสดงงานและ
ผีเสื้อสมุทร
สมุทร
การซื้อขายหุ่นกระบอกไทยเท่านั้น จากการค้นคว้าหาข้อมูลที่มากขึ้น
ค่ะ
พบว่างานศิลปะด้านนี้มีคุณค่า
นะคะ
แต่กลับเงียบหายมาเกือบ 100 ปี
ถ้ามีเวลานะคะเราก็สามารถที่จะนั่งชมวีดิทัศน์เกี่ยวกับประวัติหุ่นกระบอกได้นะคะ
ปัจจุบันเหลือน้อยลง ซึ่งงานทางด้านหุ่นกระบอกไทย ต้องใช้ช่างที่มีความรู้และความสามารถเฉพาะตัวเป็นอย่างสูง ที่กล่าวมาข้างต้นนี้
แล้วก็
จึงทำให้ความตั้งใจแรกของนายนิเวศกลายเป็นความมุ่ง
นะคะอันนี้ค่ะ สินสมุทรค่ะ
อ่า
มั่นที่จะสร้างสรรค์และสืบสานงานช่างหุ่นกระบอก
ก็คือเป็นรูประหว่างพระอภัยมณีแล้ว
จะมี
นายนิเวศ
ก็
นาง
จึงได้
นางผีเสื้อ
ผีเสื้อสมุทร
สืบเสาะค้นหาจนได้พบกับครูชูศรี
สมุทร
อ่าสินสมุทรมีเขี้ยวด้วยนะคะ
ชื้นสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
สาขาการแสดงหุ่นกระบอก ปีพุทธศักราช 2529และได้รับการถ่ายทอดวิชาการเชิดหุ่นกระบอกไทยให้กับตนเอง
นางสุวรรณมาลีค่ะ
จน
โอเค
นางเกศลานะคะแล้วอีก
กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้านศิลปะหุ่นกระบอกไทยอีกคนในปัจจุบัน
หนึ่งตัวละครนะคะที่ขาดไม่ได้แต่ออกแนวฝรั่งหน่อยก็คือนางละเว
อืมละ
บ้าน
อ
งวรรณานั่นเอง
ตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทย
่า
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
รูปแบบการแสดงหุ่นกระบอกที่มีการสร้างสรรค์
พิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอกนะคะคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ
ให้มีการผสมผสาน
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนุ้ยนะคะอมรรัตน์ปรีชาสินที่พาเยี่ยมชมครบทั้ง3จุดของอุทยานร2นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
เที่ยวแล้วเริ่มหิว เรือพาแวะร้านอาหารริมน้ำที่มีหลายร้านริมคลอง อยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวาค่ะ อร่อยกับบรรยากาศริมแม่น้ำ อาหารพื้นบ้านพร้อมเสิร์ฟนักท่องเที่ยว เมนูที่ทุกร้านขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกกะปิ ปลาทูหน้างอคอหักตามแบบฉบับของแม่กลอง ใบชะคราม และอาหารจานเด็ดทุกจาน อร่อยเต็มคำ ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับทริปท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะนักท่องเที่ยวจะได้ชมทัศนียภาพสองข้างทางแวะไหว้พระตามวัดต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะคะนอกจากนี้ยังสามารถแวะชิมอาหารอร่อยของขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามด้วยค่ะ และที่ท้าทายมากที่สุดก็คือการไปตามหาปลาวาฬบรูด้าที่ปากอ่าวไทยนั่นเองนะคะก่อนกลับแวะชมอุทยานร.2 ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญของพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ซื้อของฝากของอร่อยกลับบ้านนะคะและนี่คือการท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดสมุทรสงครามและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายรอคุณผู้ชมอยู่มาเที่ยวกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ